กระมัง อยู่ฝั่งนั้นนะครับนะครับ
สวัสดีนะคะ เช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ
ยืนยืนเลยนะครับยืนใส่บาตรเลยนะครับถ้านั่งต่ำ
หลวงตาบุญชื่นท่านรับบิณฑบาตเช้า
เพราะว่าถ้านั่งต่ำพระคุณเจ้าจะได้ก้มต่ำนะครับแล้วทำให้พระคุณเจ้าปวดหลังนะครับสำหรับหลวงตานะครับ วันนี้นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับผม
สาธุสาธุค่ะ
ขอบขอบคุณมากนะครับ
เอาเหลือลูกเดียวทำไมไม่ใส่เอาเอาไปเก็บกับอาจารย์
ตั้งใจอธิษฐานเอานะครับผมบุญกุศลในครั้งนี้นะครับที่ท่านได้
พ่อมาถ่ายก็ได้
มาทำบุญให้กับพระธุดงค์ เป็นพระสุปฏิปันโนเป็นเนื้อนาบุญของท่านแล้วนะครับ บุญของท่าน ในเช้านี้ต้องเจริญงอกงามแน่นอนนะครับ
ครับสวัสดียามเช้านะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับขณะนี้เป็นเวลา
เป็นเนื้อนาบุญ
หกนาฬิกานะครับผมเมื่อเช้าหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธนะครับท่านรับบิณฑบาตเช้านะครับ
นะครับ
ของนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเอาไปข้างหลังหน่อยตะกงตะกร้าไว้ข้างหลัง
ครับผมเงินที่จะ ร่วมสร้างอาคารก็เงินสดก็ให้มา
นะครับ วัดศิลาทองวรารามนะครับ
เอาลงในกล่องเลยนะครับผม
เอาแต่บาทเลยครับใส่คนเลยแต่บาทเลยครับใส่บาทหลวงตาเลย
ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับในเช้านี้นะครับ
ขอให้เจ้าภาพทางทางวัด จัดเตรียมสำหรับอาหารไม่ทราบว่าทางเจ้าภาพปฏิบัติอย่างไรนะครับขอให้เจ้าภาพปฏิบัติตามเจ้าภาพนะครับผม
แม่ตะกร้าไว้ข้างหลังหน่อยครับตะกร้าตะกร้าไว้ข้างหลังกันหน่อย
ครับ ของนะครับ